We gotta take a night train to the default city to rock up its fucking ancient walls. We gotta take a night train to the default city to make a stream shut down in reverse. We gotta take, take, take.
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ครับปิ้งเอาหัวใจไปนะครับผมวันนี้หัวค่อนข้างที่จะกระเซอะกระเซิงพูดตรงๆก็คือหน้าสดมาถ่ายนี่แหละครับแล้วประเด็นก็คือน้ำหอมตัวนี้ผมเคยคิดจะรีวิวมาแล้วหนึ่งครั้ง แต่ไม่รู้ความบ้าบอความอะไรของตัวเองก็คือแบบลบไฟล์ทิ้งแบบว่าอยู่ดีก็ลบแบบว่า ไม่เอามารีวิว วันนี้ก็เลยได้ฤกษ์งามยามดีเนาะจริงๆแล้วนะครับผมไปสิงอยู่ในเพจที่ชื่อว่า น้ำหอมแท้แม่ดูออก แล้วก็มีคนขายน้ำหอมตัวนี้ แล้วเขาก็บอกว่าน้ำหอมตัวนี้เริ่มจะไม่ค่อยมีขายแล้วเริ่มเป็นของที่ rare item ผมก็เลยรู้สึกว่าเออโอเคเอามาพูดซะหน่อย เพราะว่าผมก็เคยใช้มันมานานแล้วครับ ก็คือแบบอยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งถ้าสังเกตดูก็คือแบบหายไปเกือบครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับผมน้ำหอมตัวนี้นะครับของ BRITNEY Spears ออกมาในปี 2008 นะครับ โอเคสำหรับน้ำหอมตัวนี้ของ BRITNEY ครับ main accord จะเป็น citrus กลิ่น sweet กลิ่น warm spicy กลิ่นวานิลา white floral แล้วก็กลิ่น woody ครับผม ซึ่งต้องบอกมาตามตรงที่เขาบอกมาความ citrus ความ sweet ชัดเจน ความวานิลานี้มีบ้างในช่วงหลังๆนะครับผม แต่ความเป็นแบบ woody อ่ะคือแบบผมมองไม่ค่อยเห็นความเป็น woody ของเขานะครับผมมารู้จักโน้ตกันแบบคร่าวๆนะครับ top note จะเป็น orange tangerine lemon verbena แล้วก็ neroli นะครับผม ก็คือเปิดตัวมาจะมีความ citrus จะมีความส้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่คือสิ่งที่เขาบอกเราใน top note นะครับ middle note จะเป็นกลิ่น sweet note กลิ่น clove แล้วก็ lily แล้วก็กลิ่น jasmine ครับก็คือมะลินะครับ เพราะฉะนั้นช่วงกลางเขาจะเป็นกลิ่นของความหวาน เป็นกลิ่นของความละมุน เป็นกลิ่นของความแบบ แอบมีความขนมอะในความรู้สึกผมนะครับผม ซึ่ง base note จะเป็นวานิลา amber woodsy note แล้วก็กลิ่น sandalwood ครับ ซึ่ง ถ้า base note มันเป็นประมาณนั้น มันก็คงจะเป็นกลิ่น woody อย่างที่เขาบอก แต่ในความรู้สึกผมจากที่ใช้มามันไม่ได้รู้สึกถึงความ woody นะครับมาดู
What?
packaging กันก่อน คือ packaging ของเขานะครับ ก็เป็นขวดสีแดงแล้วก็มีเพชร สีขาวๆนะครับผมมีจุดๆเล็กๆ คอขวดนี้จะเป็นสีแบบแดงๆเชอรี่เชอรี่นะครับ คือตอนแรกอ่ะผมมีความรู้สึกว่าโน้ตมันจะมีความเป็นเชอรี่ด้วยซ้ำในความรู้สึกของผม แต่พอไปอ่านดูโน้ตแล้วอ้าวไม่มีเชอรี่ก็แบบงงๆอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ที่แขนด้านซ้ายของผมนะครับ ที่ข้อมือนะครับผมจะเป็นกลิ่นของ middle note กับ base note นะครับผมซึ่งกลิ่น middle note กับ base note ในความรู้สึกผมอ่ะมันไม่ค่อยได้ต่างกันขนาดนั้น มันอาจจะแบบ พอถึง base note มันจะมีความเป็นแบบ citrus ลดลงอะไรเงี้ยความเป็นส้มมันจะน้อยลงนะครับผมแต่ว่าที่หลังมือตรงนี้ครับจะเป็น top note นะครับ โอเค คือเปิดมาครับ ผมจะมีความรู้สึกว่าเขามีกลิ่นของความส้ม แต่ส้มที่ว่าเนี่ยมันจะไม่ใช่ส้มแท้ๆในความรู้สึกของผม มันจะเป็นส้มที่มาแบบแนวแบบ ส้มสังเคราะห์สังเคราะห์ครับ สังเคราะห์ในที่นี้มันไม่ได้ดูแย่นะ ส้มอันนี้มันจะแบบ คือคุณเข้าใจไหมถ้าเป็นตัวแบบน้ำหอมที่มีกลิ่นส้มตัวอื่นนะ เช่น Clinique Happy อะครับ มันจะมีความส้มที่แบบเป็นส้มเหมือนกับส้มที่คั้นออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็ติดเปลือกส้ม แต่อันเนี้ย มันจะเป็นส้มที่มีความเขียวๆนิดนึงติดเปลือกส้มเล็กน้อยแต่ส้มที่ออกมามันเป็นเหมือนส้มแยมอะครับคุณเคยเดินเข้าไปในร้านแบบว่าเบเกอรี่ร้านขนมเค้กที่เขาแบบราดแยมส้มลงไปบนหน้าเค้กของเขาไหมนั่นแหละครับกลิ่นมันจะเป็นส้มประมาณนั้นนะมันจะไม่ใช่ส้มสดในความรู้สึกผมหรือถ้าเป็นส้มก็น่าจะเป็นส้มสีเลือดส้มสีแดงส้มที่มีกลิ่นของความหวานนะครับ คือปกติเวลาเราได้กลิ่นส้มเราจะรู้สึกถึงความ citrus สุดๆใช่ไหมแต่อันเนี้ย มันจะไม่ได้รู้สึกถึงความ citrus ขนาดนั้นนะมันจะรู้สึกถึงความเป็นส้มที่หวานๆนะครับ คือเป็นส้มที่แบบว่า กลั้วมากับกลิ่นแบบผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นกลิ่น neroli มั้ง neroli ผมตีความว่าเป็นดอกไม้สีขาวๆดังนั้นกลิ่นมันก็เลยมีความละมุนละมุนขึ้นครับฉีดเข้ามาครั้งแรกจะรู้สึกประมาณนั้นเลยแล้วก็ไม่รู้ผมมโนไปหรือเปล่าผมรู้สึกว่าด้วย packaging มันหลอกให้ผมนึกถึงเชอร์รี่อ่ะมันก็มีความเชอร์รี่เล็กๆนะครับแบบเบาๆแบบเบามากบางๆนะครับซึ่งมันไม่ได้มีในโน้ตต้องบอกไว้เลย มันก็อาจจะเป็นส้มเฉยๆแล้วเชอร์รี่ผมมโน นั่นแหละครับ แต่ผมนึกถึงเชอร์รี่จริงๆนะไม่รู้ทำไมอ่ะ แล้วพอถึงช่วงประมาณ คือ top note ของเขานะครับผมจะลากยาวอยู่สักระยะหนึ่งเพราะว่า top note middle note base note มันไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นคือพอถึง middle note base note อ่ะกลิ่นส้มมันก็จะเริ่มจางลงมันจะเริ่มเบาบางลงกลิ่น sweet จะเริ่มเพิ่มขึ้นมาก็คือมีความ sweet มีความวานิลาอะไรอย่างเงี้ยครับเพิ่มเติมขึ้นมาในช่วง middle note base note แต่กลิ่นส้มก็ยังจะคงอยู่มันจะไม่ได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงแต่ส้มของเขาจะมีความเปลี่ยนกลิ่นเล็กน้อยครับก็คือตอนแรกอะปึ้งฉีดมาเราจะรู้สึกถึงแบบความส้มมีความแยมส้มเป็นส้มสังเคราะห์ส้มที่ราดบนเค้กราดบนขนมอะไรครับแล้วพออยู่ไปเรื่อยๆกลิ่นส้มของเขาจะมีความเพิ่มความซ่าๆเข้าไปนิดนึง ซึ่งผมไม่รู้ว่าความซ่านั้นมาจากอะไรนะครับผมแล้วส้มนั้นมันจะเป็นเหมือนน้ำส้มแฟนตา คือที่พูดมานะครับมันบอกว่ามันเป็นส้มก็จริงแต่คุณจะรู้สึกว่าผมไม่ได้พูดถึงความเป็นส้มแท้ๆเลยอ่ะมันจะเป็นส้มแบบขนมส้มแบบน้ำส้มส้มแบบอะไรงี้มากกว่าที่จะเป็นส้มแท้ครับอันนี้พูดตามความจริงแต่ก็ไม่ได้ปลอมแล้วก็รู้สึกแย่แบบว่าส้มสังเคราะห์อะไรเงี้ยนะไม่มันรู้สึกดีอยู่ครับหอมดีในความรู้สึกผมอะ แต่จะเป็นส้มที่มีความเป็นเด็กมีความเป็นสาวน้อยมีความเป็นผู้หญิงที่มีความแบบมองโลกในแง่ดีมีความน่ารักแต่ก็มีความก๋ากั่นมีความเซ็กซี่เล็กๆมีความแบบยั่วบทๆแต่ว่าแบบไม่ได้ยั่วบทจนรุนแรงอะไรเงี้ยไม่ได้ใส่เสื้อสีดำเสื้อสีแบบสีส้มๆสีแดงๆแต่ว่ามีความยั่วอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับขนาดนั้นเลยเหรอวะประมาณนั้นแหละนะครับ โอเคพอถึง middle note base note นะครับกลิ่นที่เขาบอกว่ามันจะเริ่มมีความแบบเป็นดอกไม้ขาวมากขึ้นจริงครับแล้วก็มีความนวลส่วนกลิ่น sweet ที่บอกว่าเป็นกลิ่น sweet กลิ่นหวานๆกลิ่นขนมอะผมว่ามันรวมกันแล้วนะครับผมพอถึง base note จริงๆที่เป็นกลิ่นติดผิวของเราอะผมไม่รู้สึกถึงความเป็นแบบ Woody เลยอะตามที่เขาบอกผมมีความรู้สึกแค่ว่ามันมีความ sweet sweet แต่เป็นความ sweet ที่มีความแห้ง ซึ่งความแห้งนั้นอาจจะเป็นความ woody ก็ได้ครับ ซึ่งกลั้วมากับกลิ่นส้มบางๆแบบบางมากในช่วงท้ายๆจะหนักไปทางวานิลาแล้วก็กลิ่น sweet ครับ นี่คือกลิ่นนี้โดยรวมนะครับผม ซึ่งถ้าถามว่ามันค่อนข้างที่มีความซับซ้อนของกลิ่นไหม มันก็มีความคงความเป็นส้มอยู่ แต่ถ้าพูดถึงว่ามันมีความแบบว่า เอ้ย อ่อนลงบางลงเพิ่มนั่นเพิ่มนี่ไหม มันก็ค่อนข้างที่จะมี layer แต่ว่าก็ยังมีความเป็นส้มแบบผนมของเขาอยู่ครับตั้งแต่ต้นจนจบ โอเค กลิ่นนี้นะครับผมเหมาะกับใคร ผมว่าน่าจะเหมาะกับทุกเพศทุกวัย เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ดูเป็นสาวจ๋าจนเกินไปครับ ด้วยความที่มันเป็นกลิ่นส้มกลิ่น citrus อ่ะ ผู้ชายก็จะเข้าใจได้ง่าย แต่ถ้าพูดถึงว่าเป็นความแบบโอ้แมนจ๋าหรือไม่ไม่ มันก็จะออกเป็นแนวแบบ50-50แบบกลิ่นครึ่งหนึ่งผู้หญิงครึ่งหนึ่งผู้ชายครับกลิ่นนี้ผมรู้สึกว่าถ้าแม่ใช้คำว่ายูนิเซ็กมันก็ได้นะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่เป็นมัธยมต้นก็เริ่มใช้ได้แล้วนะครับ การฉีดสเปรย์น้ำหอมกลิ่นนี้ผมว่าสักประมาณ 4 สเปรย์ก็น่าจะได้กลิ่นตลบอบอวนนะครับ เพราะฉะนั้นการกระจายตัวของน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ ในช่วงแรกนะครับ ประมาณ สุดแขนเลย อันนี้ในช่วงประมาณ 1 ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงในบางคนสำหรับผมเป็นคนที่น้ำหอมไม่ได้ติดตัวรุนแรงมาก ผมจะอยู่ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ตีตัวเป็นมวลรอบตัว แล้วหลังจากนั้นนะครับจะเป็นประมาณ 1 ศอก แล้วพอถึงช่วงแบบ middle note ปลายๆอ่ะเขาก็จะเริ่มอยู่ในแบบแนวออกแนว skin scent นะครับผมเพราะฉะนั้นการกระจายตัวของน้ำหอมตัวนี้จะมีความชัดเจนอยู่ในช่วง1ถึง1ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะครับ แต่บางคนก็สามารถลากไป 2 ชั่วโมงได้นะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นออร่าเบาๆ รอบๆ ตัวก่อนที่จะเป็น skin scent ครับ น้ำหอมกลิ่นนี้สามารถใช้ไปทำอะไรได้บ้าง ผมว่าใช้ไปทำงานก็ได้นะครับสำหรับน้องนักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาดู น้องสามารถใช้กลิ่นนี้ไปเรียนไปแบบทำกิจกรรมทางการศึกษาอะไรอย่างนี้ได้ หรือช่วงนี้ถ้าเป็นช่วง work from home อ่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบแบบนั่งในร้านเบเกอรี่อะไรเงี้ย หรือไปทำงานที่ร้านเบเกอรี่อะครับ คุณสามารถฉีดกลิ่นนี้ไปร้านเบเกอรี่ได้ จะเป็นการแบบเสริมลุคของคุณให้ดูเป็นคนที่แบบเอ้ยมีความน่ารักเป็นคนชอบนั่งร้านคาเฟ่อะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะครับผมถ้าสังเกตดูน้ำหอม BRITNEY เขาจะมีความแบบมีความขนมขนมเบเกอรี่อยู่ในกลิ่นของเขาอ่ะเป็นของกินอะไรเงี้ยครับดังนั้นผมว่าน้ำหอมของ BRITNEY เกือบจะทุกตัวนะสามารถใส่ไปคาเฟ่ได้ ซึ่งตัวเนี้ยผมว่าถ้าคุณไปคาเฟ่แล้วคุณชอบกินขนมเค้กอ่ะยิ่งเป็นเค้กส้มแยมส้มแยมสตรอเบอรี่เลยก็ตามอ่ะตัวเนี้ยจะตอบโจทย์ครับสามารถแบบ blend กลิ่นเข้ากับขนมเหล่านั้นที่คุณชอบกินได้ ซึ่งจะทำให้รู้สึกว่ามันดูเป็นคนน่ารักนะครับผมแล้วกลิ่นนี้สามารถใช้ไปออกกำลังกายได้ไหม ผมว่าออกกำลังกายได้ครับสักประมาณ 1-2 สเปรย์ก็พออย่ามากไปกว่านั้น เพราะว่ามันมีความหวานโน้ตที่มันมีความ sweet อะครับถ้ามันไปเจอกับกลิ่นเหงื่อที่แบบรุนแรงเกินไปอ่ะมันอาจจะทำให้เรารู้สึกมึนหัวได้ ซึ่งตัวนี้กันไว้ดีกว่าแก้ 1-2 สเปรย์พอนะครับผมสำหรับการติดทนกับน้ำหอมตัวนี้ผมได้เกริ่นไปตั้งแต่แรกแล้ว มันค่อนข้างที่จะแกว่งสำหรับผม บางทีถ้าผมฉีดในอากาศที่เย็นๆนะครับผมอยู่ในห้องแอร์เนี่ยเขาสามารถลากยาวได้ประมาณ 6-7 ชั่วโมงเหมือนกันนะ แต่ถ้าคุณแบบไปเผชิญโลกภายนอกที่แบบว่าต้องเจอแดดโดนลมนะครับ 4-5 ชั่วโมงได้ครับประมาณนี้ แต่ถ้าคุณย้ำสเปรย์หน่อยกลิ่นเนี้ยสามารถใส่ไปเที่ยวใส่ไปอะไรได้เช่นกันนะครับผมไปเที่ยวผับตอนคืนได้ไหมลืมบอกไปใส่ไปผับไปเที่ยวได้ครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นช่วงนี้มัน work from home อ่ะผมก็แบบลืมพูดถึงเรื่องผับไปโอเคกลิ่นนี้สามารถใส่ไปผับได้ สามารถทำให้คนสนใจคุณได้นะครับควรจะเป็นคนผู้หญิงที่น่ารักแล้วก็มีความเซ็กซี่เล็กๆครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน แล้วก็คนที่ตามหาน้ำหอมที่มีความแบบว่า มีกลิ่นรู้สึกถึงความเชอร์รี่แต่ไม่มีในโน้ตแต่ว่ามีความแบบว่ากลิ่นส้มๆมีความขนมขนมอะตัวนี้น่าจะตอบโจทย์
What?
แล้วก็ถ้าใครหาน้ำหอมตัวนี้เจอผมว่าซื้อเก็บไว้ก็ดีนะครับเพราะผมรู้สึกว่ามันเริ่มหายากแล้วจริงๆนั่นแหละครับผมวันนี้ผมแบงก์ก็ไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับเพื่อก้าวสู่ 1,000 subscribe ไปด้วยกันกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ